มาเชียงเขาอ่ะ
กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ หลังจากที่ถามความฝันของคุณพ่อหญิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ มีคุณพ่อ งัวครับผม คุณพ่องัวที่เพิ่นฝันแม่นเพราะว่าจะเป็นงวดหนึ่งที่บ่าวแอมผ้าคุณพ่องัวนี่ไปเอาอยู่ต้นบกใหญ่เพิ่นก็ฝันว่าบ้านเลขที่เพิ่นมีคนผู้เฒ่าสามคนงวดนั้นก็ปรากฏว่าออกสองสามห้าครับงวดที่ผ่านมาคุณพ่องัวก็ฝันว่าได้จับปลาก็เป็นหาปแหหาแปดแปดห้าปรากฏว่าออกหกแปดสุยไปแค่แต้มเดียวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะนั่นแหละวันนี้พระเที่ยงได้มาติดตามความฝันคุณพ่องัวให้อีกครั้งหนึ่งครับผมเนาะก็ลองไปสอบถามกับคุณพ่อว่าจะได้ความฝันได้ตัวเลขเด็ดๆไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่ไปครับท่านผู้ชมพ่องัวเพิ่นกับพร้อมแล้วครับนั่งถ่ายอยู่ท่านผลครับผมบอกว่ามาไม่ไหวไม่ไหวฝันดีแห้งว่าสันโอ้ยพ่อเฒ่ามาบอกว่าสันไปครับท่านผู้ชมไปฟังเบิ่งว่าพ่อเฒ่าพ่อพ่องัวนี่มาบอกเลขเป็นตัวใดไปฟังเบิ่งพร้อมๆกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่ดีไม่แห้งครับ
นี่ครับคือคุณพ่องัวเนาะพ่องัวงวดที่ผ่านมาให้ห้าแปดตัวเดียวได้ครับท่านผู้ชม
ครับ
ห้าแปดตัวเดียว ถ้าท่านผู้ชมซื้อขึ้นซื้อลงโอ้ยตรงเปเลยครับห้าแปดหกแปดจังสี่เนาะ
ครับ
กับเพียงว่าเพิ่นให้ห้าแปดคณะเฮาซื้อเป็นนี่ก็ห้าแปดแปดห้าหกแปดแปดหกจังสี่ เป๊ะเลยครับท่านผู้ชมฉะนั้นแล้ววันนี้ก็ต้องมาติดตามกับคุณพ่องัวอีกครั้งหนึ่งครับผมเพราะว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ว่าฝันแม่น
ครับ
ถูกอยู่เรื่อย ครับผม คุณพ่อฝันหรือยังครับงวดนี้
ฝันแล้วนอนอยู่นา อยู่นาฝันว่าพ่อใหญ่กับลูกชายเพิ่นล่ะเพิ่นมาให้ อันนี้ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
โอ้
ศูนย์หนึ่งหนึ่งกับ สองสองเพิ่นว่าให้อันนี้ อันนี้อันนี้ไว้เพิ่นว่า
โอ้ให้ตองได้บ่
ซื้อ เออเพิ่นให้ตองหนึ่งหนึ่งสองสองศูนย์หนึ่งหนึ่งกับสองสอง
อืม
มีเท่านี้ล่ะฝันเพิ่นนอนอยู่นากลางเว็นเลย
ไปนอนกลางเว้น
เออนอนเผาควายอยู่หน้าฝัน
โอ้
ไปเผากล้วย
เออ
ไปเฝ้าควายนอนอยู่หน้านึกว่าแต่
บัดนี้เพิ่นก็มา มาส่งฮอดกกบก
ครับ
เพิ่นว่าเอ่อน้าสอเพิ่นเลาตายแล้วล่ะมาส่ง ส่งก็บ่ได้เมาเหล้าปานใดดอกมัน
คนที่ตายบ่นี่มาเข้าฝันนี่
เออกับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่กับน้าสอน่ะ
พ่อใหญ่นี่เป็นพ่อของพ่อพ่องัวนี่บ่ครับ
เออ พ่อของ นี่แหล้วพ่อพ่อใหญ่ของเมีย
โอ้เฮือนข้างๆโอ้ พ่อใหญ่ของเมียนะพ่อเทือง
โอ้พ่อเฒ่า
พ่อพ่อโอ้
พ่อเฒ่าพ่อเฒ่า
พ่อเฒ่า
ครับครับ
อ
พ่อเฒ่า
เออื
ม
อืมครับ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 
มันก็ลองเบิ่งติล่ะบัดหามันโชคมีหมานมีหยังเอาให้เสี่ยงทายเบิ่ง
หามีโชคมีลาภมันโชคมันหมาน
เออก็เพิ่นให้เท่านี้
ให้เท่านี้
เออให้สาม สามโต ศูนย์หนึ่งหนึ่งกับสองสอง
ศูนย์หนึ่งหนึ่งกับสองสอง
อืม
เออ
แต่ละคนนี่
สามสามสาม
บ่แม่นเพิ่นให้สามตัว
ให้สามโต
ศูนย์หนึ่งหนึ่งกับสองสองโอ้ยจังมาแต่ใส่แอดมินไอ้
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
สามโตค่ะท่านผู้ชม
สามสามสาม
เออ
เข้าใจผิด
ศูนย์หนึ่งหนึ่งกับสองสอง
อันเว้าความฝันใหม่เนี่ยเนาะพ่อเทืองเนาะ
อ่า
ยังคลุมเครืออยู่ความฝันท่านผู้ชมเพิ่นก็สิบ่ฮู้นะ
ค่ะรบรบกวนคุณพ่อบอกเอ่อบอกความฝันใหม่แหน่เนาะค่ะหนูเพิ่งมาเนาะ
บ่
อืม
ฝันว่าอยู่ นอนมันก็นอนหลับวันนี้แหละ
พ่อใหญ่งัวไปนอนเลี้ยงไปเลี้ยงควายบ่ครับ
เอาออกไปหน้าเอานอนเอาเอาเอาควายกินน้ำแล้วก็นอนในห่มไม้
โอ
โอ้ครับค้รับครับ
ก็ฝันว่าอันนี้ <coughs> เพิ่นก็มา บอก เลข น้าสอนั่นล่ะเพิ่นเอิ้นน้าน้า
โอ้คุณหน้าหน้าหน้าเป็นคนบอก
เออเอิ้นน้าสอ เออ
หน้าหน้าเป็นคนบอกบอก
กับผู้เฒ่านั่นล่ะกับพ่อใหญ่นั่นล่ะกับพ่อเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
เพิ่นก็ได้เสียชีวิตนำกันนั่นล่ะกับพ่อใหญ่
อืม โอ้บอกว่าสองคนอยู่นี่เพิ่นเสียชีวิตทั้งสองคนหรือแม่นบ่ครับ
ว่าเพิ่นก็ เออสองคน
อื
ก็คือก็คือพ่อพ่อเฒ่ากับหมู่
ม พ่อเฒ่ากับลูกชายเพิ่น
กับลูกชายเพิ่นเออลูกชายเพิ่น
โอ้
อ๋อซื้อหน้านี่ก็หมายความว่าน้องน้องของเมีย
น้องเมียน้องเมีย
น้องเมียของของพ่อพ่อพ่องัว
ของเออแม่นอยู่
นะพ่อเฒ่า
พออืมครับครับแม่นพอเทือง
กับพ่อกับลูกเพิ่นที่เสียชีวิต
เออ
เพิ่นมาบอก
เออมานอน
อืม พ่อก็ตายแล้วลูกก็ตายแล้ว
ตายแล้ว
มาบอกเลขพ่อยังง่วงมาเข้าฝัน
เออเพิ่นก็มาส่งฮอดกกบกพุ่นว่ะ
โอ้ครับครับอ่ะบอกไป
คือ คือสะลึมสะลือมา เพิ่นว่าซื้อเอาติล่ะเพิ่นว่า ศูนย์หนึ่งหนึ่งกับสองสองเด้อเพิ่นว่าซื้ออันนี้เพิ่นก็ให้เพิ่นก็บอกเท่านี้เพิ่นก็ จืดจางออกเขาย่างเข้ามาบ้าน เพิ่นมาส่งฮอดกกบก
อืม ตรงงอดกุ๊กปุ๊กให้หน้าพุ่นละ
เออ เออนี่นี่ปากทางนี่
โอ้ครับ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 
โอ้ศูนย์หนึ่งหนึ่งกับสองสองเนาะ
เป็นเลขเป๋าเนาะ
เพิ่นบอกในในความฝันหรือว่าตอนเพิ่นย่างมาส่ง เป็นความฝันบอกพ่องัวหรือหรือเพิ่นย่างมาส่ง
ความ ผัน ผัน
อืมเป็นความฝัน
เออ
ว่าเพิ่นย่างมาส่งในบ้าน
มาส่งเอ่อปากทางเพิ่นบ่บ่มีอันนี้สิเข้าบ้านได้
โอ้เพิ่นบ่บ่สามารถที่จะจะเข้าบ้านได้ว่าซะเพิ่นพอมา
เพิ่นมาบ่มา
โอ้
ฮอดปากทางเพิ่นก็เลยบอกพ่อใหญ่งัว
เออ
ว่าซื้อเอาติล่ะหาอยากได้โชคได้ลาภเพิ่นว่าจังซี่แม่นบ่
เท่านั้นล่ะเพิ่นบอก
มาลักบอกกลางทาง
อืม
เออเพิ่นก็มาบอก
อืม
บอกแล้วเพิ่นก็
ว่ามันถือก็สิได้ อันนี้ใส่บาตรใส่พกนำเพิ่นซั่นตั่ว
อ
และ
คันมัน
แล้ว
ืม
คิว
ก็ขอขอถามหน่อยค่ะคุณพ่อที่ว่างวดที่แล้วคุณพ่อบอกซุยแต้มหนึ่งน่ะเลขตัวใดนะห้าแปดบ่
โอ้ยแปดห้า
โอ้แปดห้า
แปดห้า
แปดห้า
คุณคุณพ่อได้มาแต่ไสคะหรือว่าเป็นความฝัน
วันนี้เด้ วันว่าตึกแห
จับปลางวดนั้นผมจำได้
เออ
แม่นอยู่
<laughs> จำได้หมดเลย
<laughs> จับปลา
โอ้ฝัน
เออว่าจับปลาก็มันมันแปดห้าเอง
อืม แปลบ่ถูกเองบ่เทื่อง
<laughs>
จับเจ็ด ปลาแปดมันว่าใส่แปดหามันมันออกหกแปด
มันออกแปดหก
หกแปดแปดหกนะ
<laughs>
แต่กันถ้าแปลดีก็สิถืออยู่ผมว่า
เห็นบ่
โอ้ยก็นำแต่แปดห้าติแล้วบักแปดหกคนบ่เอาจ้ะ
ครับ เออ
เสียหัวบักใหญ่กัน
แหหาแหหกปลาแปดก็บ่ว่า
เออเนี่ยไอ้หกปลาแปดเนาะ
นะครับ ครับ <laughs> นี่แหละมันผิดพลาดบ่าวแอมกลับมากับพ่อเทืองแอดมินไอเนาะครับมาสอบถาม
เออ ว่านี่ล่ะบ่บ่บ่พลาดบัดนี้บัดนี้เข้ากรงเลยบัดนี้
ครับเข้าโกเลย
เออ
บ่ได้บ่ได้แปลเลยทีนี้เพิ่นบอกได้เนาะ
เข้าโกนี่
เออสัตว์กรงเลยบัดนี้บ่มีได้แปลยาก
สัตว์ตรงเลย
เพิ่นเพิ่นบอกเป็นโตเลยครับบอกแล้วเพิ่นก็ไปเพิ่นก็กลับเมื่อนะครับท่านผู้ชมเนาะแม่นบ่พ่อใหญ่งัว
เออ แล้วก็ เท่านั้นตั่ว
เพิ่นบอกแล้วเพิ่นก็จางหายก็แสดงว่าเพิ่นกลับเมื่อเนาะ
เออเพิ่นก็กลับบ้านเพิ่นกกบกใหญ่พุ่นติ
แม่น
พอเพิ่นจะเข้ามาบ่ได้
บ่เข้าบ้านบ่ได้
จะเข้าเปิงบ้านบ่ได้จังซี่นะ
อัน
ครับครับ
คุณคุณพ่อฝันโดนยังคะหรือว่าฝันหว่าง
เมื่อวาน
ค่ะ
เมื่อก่อนนี่
อ๋อเมื่อวานเมื่อก่อนนี่
โอ้วันเมื่อวานเมื่อก่อน
เออ
วันพระพอดีพ่อเทือง
เออก็พอดีติ
อืม อื
อืม
ม
แล้วคุณคุณพ่อมีมีฝันหยังอีกก่อนนั้นบ่คะหรือว่าฝันต่องวด
ฝันมือเดียวเท่านั้นบ่
ฝันแต่มื้อ
นี่ใหญ่งัว
มื้อวานนี่ติ
บ่ฝันมือเดียวเท่าเดียวนั่นบ่
เออเท่าเท่านี้ล่ะ
โอ้
ก็แต่กี้ก็ฝันแล้วฝันว่าตึกแหแปดห้าแต่
อืมงวดก่อนงวด้ก่อน
โอ แต่งวดก่อนแต่นั้นงวด
เออแต่งวดนั้น
อ่า
ก่อนครับ
เอาสามตัวเบิ้งจับใส่สะ
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
เออ
ศูนย์หนึ่งหนึ่งเพิ่นก็บอกกันเด้สามตัว
ก็ซื้อซื้อกลับไปกลับมาเอาติแล้วก็
อ๋อครับครับ
ศูนย์หนึ่งศูนย์จังซี่บ่
หนึ่งหนึ่งศูนย์อยู่กลางก็ได้มันมันมันเลขมันมันสามตัวแล้วแต่เรา
แม่นอยู่แต่ว่าหนึ่งหนึ่งศูนย์จะซื้อเถอะมันบ่ออกจากเทื่อสิบนั่นแหม
อืมเนาะ
มัน
ผมน่ะบ่เห็นมันออกจากเทื่อสิบนั่น
มันสิศูนย์หนึ่งห้นึ่งก็บ่แน่
ได บ่แน่เด้อไปหา
บ่แน่นอนเลย
ศูนย์หนึ่งหนึ่งกับสองสอง
เออศูนย์หนึ่งหนึ่งหรือว่าหนึ่งศูนย์หนึ่งจังซี่คืออยู่
ก็นั่นล่ะมันเลขมันมัน
อย่าไปว่าหนึ่งหนึ่งศูนย์ต่อหนึ่งหนึ่งศูนย์นี่มันมัน
อันเลขเลขสองตัวตัว
ในในสามหลักอยู่
ออกยาก
ใดนะ
นี่มันมันมันสิสิจับก็ว่า
อยู่ทางไหนอยู่ทางกลางเนาะใหญ่งัวเนาะ
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง เออ
ค่ะเลข
เลขศูนย์อยู่ไหนอยู่ว่ากลางจังซี่ละเนาะ
ศูนย์อยู่กลางก็บ่แน่เดะ
ครับ
เลขเลขสองตัวตัวใดนะคะพ่อ
สองสอง
โอ้แสดงคนไหนจะเลขเบิ่นเนาะ
สองสองอาจ
อืม
เลข
จะซื้อขึ้นซื้อลงก็ได้เพราะว่าผีบอกหนคนบอกขึ้น
ตอง
อืม
นะซื้อขึ้นซื้อลงก็ได้
ครับ
ไอ้มีไอ้ไง เอฟ ซี เพิ่นลงทุนหลายเทื่อ
บ่แม่นหยังดอก
ก็แล้วแต่ท่านจะคิดเอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของแอดมินไอ
บ่แม่นมีมีมีประสบการณ์อย่างงวดที่แล้วไงงวดที่แล้วเออ
ห้าแปดหกแปดห้านะบ่
เออซื้อขึ้นซื้อลง
ก็ซื้อซื้อคืนซื้อลงมันก็ถือคือว่าน่ะเนาะเลขตัวเดียวเนาะ
เออ
แม่นอยู่ดอก
แม่นเลขตัวเดียวคันเลขสามตัวเราก็หมุนๆในนั้นแหละ
อ่า
ครับครับผม
นะคะ
ตอนงวดนี้เพิ่นให้ถึงสามตัวเลยเด้บอกบ่ได้ปริศนานำ
แม่นสามตัว
อืม
แม่นอยู่แม่นอยู่
บ่ได้ปริศนาเพราะว่าบ่ได้ไปตึกแหตึกหยังยางเพิ่นแค่เพิ่นใหญ่งัวเป็นนอนเลี้ยงควายอยู่ทงหน้าล่ะเพิ่นก็เลยฝันว่าเพิ่นมาส่งให้ย่างเข้ามาในบ้านมาส่ง
อืม อืม
ที่เขาที่เขาตีนบ้านแล้วบัดนี้เพิ่นก็บอกเนาะใหญ่งัวเนาะ
อืม
โอ้ยบ่ อันนี้ให้บาป
ครับ
สาบานได้บ่บ่บ่ได้แปลแปลบ่ได้แปลเว้าใด
แมนอยู่ครับอันนี้เสื้ออยู่บ่แมน บ่แมนที่ผมถามนี่มันมันเป็นคือผมบอกแมนบ่
เออบ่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 
ที่ว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่งัวไปนอนอยู่ทงหน้าแล้วกับเพิ่นก็เลยฝันว่าพ่อเฒ่ากับหน้าบ่าว มันยางมาส่งในบ้านพ่อไก่สิฮอดบ้านแล้วเพิ่นก็เลยบอกเลขแล้วเพิ่นก็กลับเมื่อ
เออ
เออ
อ่า
แต่ว่าในอ่าในในส่วนตรงนี้นะคะท่านผู้ชมเอมมี่ก็อยากจะขอท่านผู้ชมทุกท่านนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะเพราะว่าความ
ก็ให้แค่เป็นแนวทางเนาะ
ความฝันก็เป็นเพียงแค่ความฝันนะคะไผก็ฝันได้
แม่นแต่ว่าความฝันแต่ว่าความฝันใหญ่งัวนี่ก็ถือว่า แม่นเติบเด้
ครับ
อืม
แม่นเติบได้แปดห้าแปดหกนี่เนาะ
อืมครับ
อืม
งวดนั้นคือกันงวดที่ บ้านยายหญิงออกห้าเจ็ดนั่นก็ฝันว่าเขามาขางัวอยู่บ้านยายหญิงเห็นบ่งวดนั้นก็ออกบ้านเลขที่
ครับแมนแมนแมน แมนอยู่ครับ
แม่น
ยายงัวก็ได้เว้าอยู่
โอ้
ได้เว้าอยู่ครับงวดนั้นได้เว้าว่ามีคนเอางัวมาขายอยู่บ้าน
ที่ว่า
มาบ้านพ่อหญิง
แม่นที่ที่ว่าบ้านออกบ้านเลขที่เจ็ดห้าห้าเจ็ด
แม่นห้าเจ็ดห้าเจ็ด
แต่ว่างวดนี้งวดนี้พ่อหญิงก็ฝันเนาะฝันเป็นเอางัวมาหา
แม่น มันก็แล้วแต่ความฝันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะคุณพ่อหญิงก็ฝันได้เลขตัวหนึ่งคุณพ่อใหญ่งัวนี่ก็ได้เลขตัวหนึ่ง
อืม
มันก็จะแตกต่างกันไปครับเพราะความฝันแต่ละคนเฮามันบ่คือกันก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณาเองครับผมมักกะจัดคัดก็ให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะพ่อใหญ่งัวเนาะพ่อใหญ่งัวก็ให้แค่เป็นแนวทางครับผม
อ่า เออนะคะ
แนวทางประจำงวดของวันที่สิบเจ็ด มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม
อ่ะคุณคุณพ่อหนูขอถามอีกหน่อยค่ะแต่ตั้งแต่ที่ว่าเพิ่นเพิ่นเสียชีวิตไปทั้งสองคนเพิ่นเพิ่นเพิ่งมาหาคุณพ่อเป็นเทื่อแรกบ่คะ
บ่แต่แต่กี้พันอยู่
โอ้แต่กี้ฝันอยู่
พันแต่มันมีกกจานใหญ่อยู่หั่น
โอ้
พันเพิ่นมาบ่งวดอันนี้หลายปีมาแล้วเพิ่นมาบอกสามเจ็ดก็ซื้อสามเจ็ดส่งผู้เพิ่นตายนี่ล่ะเพิ่นซื้อ
ครับ งั้น ออกอีหลีแม่นบ่ใหญ่ง่วงงวดนั่นก็ได้
มันออกสามเจ็ด
โอ
อ้ยู่ในในกกจานใหญ่แต่กี้มันเป็น
ย อ๋อ
ต้นบักไม้บักใหญ่กวดบ่หุ่น
ห้อย ใหญ่ง่วงแสดงว่าเป็นคนฝันแม่นเติบอีหลีครับ
ก็ไปเลี้ยงบัดนี้ก็ไปเลี้ยงเพิ่นเอาไก่ฆ่าไก่ไปเลี้ยงเพิ่นเพิ่นก็ส่งเงินมาให้แต่กรุงเทพ
โอ
บัดนี้ก็ไปบวงสรวงเพิ่น
้ ครับ
คือแสดง
อ่า
อืม
แสดงว่าคนฝันแม่นอีหลีเนาะ
แสดงว่าใหญ่ง่วงเป็นคนฝันแม่น
แล้วก็
จำได้จนตัดอันนี้ในใจ
เพราะว่าตามตามที่เดินทางมาหาพ่อหญิงนี่ได้คุยกับพ่อใหญ่กับใหญ่ง่วนี่รู้สึกว่าเพิ่นฝันแม่นดีอยู่
เออ
ตามที่ได้ยินมานี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอ้ากับว่าหลายครับผมก็มีเท่านั้นล่ะครับของใหญ่ง่วกะหนึ่งโอศูนย์หนึ่งหนึ่งกับสองสอง
เออ
จะมาแบบเป็นเลขเป๋าครับของใหญ่ง่วเป็นพ่อเฒ่ากับน้าบ่าวเพิ่นบอก
เออ
ก่อนเพิ่นจะกลับขึ้นเมื่อเพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็เป็นเป็นบ่แม่นคนน่ะนะครับผมเพิ่นก็เสียชีวิตไปแล้วเพิ่นก็จะบ่ได้เข้ามาในบ้านในเฮือนคือจังใหญ่งัว
เออ เออ
แต่เพิ่นก็ให้โชคให้ลาภใหญ่งัวอยู่ครับผมเอาสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel หรือว่าไอสตาร์ channel เนาะแต่ว่าที่ขาดบ่ได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณใหญ่งัวครับผม
ค่ะขอบคุณพ่อง่วนนะคะ
เออ
ที่
ขอบคุณ
อ้าวให้ส่งมัน
ให้ความฝันดีๆตัวเลขเด็ดๆแม่น
ให้แนวทางเนาะ
เด็ดเด็ดทั่วนี่เด็ดแล้ว
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปของใหญ่งัว
นะคะ
ครับผม
นะคะ
ครับผมสุดท้ายนี่ก็ พอเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อนคือเก่าล่ะครับผมท่านผู้ชมกะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับปีใหม่นี้พอจะคิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทองขอให้สุขภาพแข็งแรง กันสุขทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับหญิงสวัสดีครับ
เอออ้าวอยู่ดีมีแรงลูกหลาน